สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมมาโนช พีลม ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดเถรพลาย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่อง ใบโบกใบบัว ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของคำศัพท์จากเรื่องใบโบกใบบัวกันก่อนนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะนักเรียนลองสังเกตรูปภาพสิคะว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไร คำว่าตานั่นเองค่ะตานะคะ ในรูปภาพจะมีสองความหมายความหมายที่หนึ่งก็คือ อันนี้ดวงตานี้นะคะจะเป็นอวัยวะของคนหรือสัตว์นะคะส่วนรูปภาพอันนี้เป็นคนนะคะเป็นความหมายที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ของเราเกี่ยวกับบุคคลนะคะ คำต่อไปคำว่า งานะคะคำว่างาก็คือตรงนี้นะคะคืออวัยวะนะคะ อวัยวะของช้างนะคะ ต่อไปคำว่า ขา นะคะขาก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายของคนนะคะหรือสัตว์นั่นเองนะคะ คำต่อไปคำว่า หูนะคะหูก็เป็นอวัยวะของคนและสัตว์เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าหางค่ะหางนะคะในที่นี้หมายถึง อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของสัตว์นะคะก็คือหางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า งวงนะคะงวงก็เป็นอวัยวะของช้างเหมือนกันค่ะ ค่ะคำต่อไปนะคะนักเรียนลองสังเกตภาพสิคะว่าน่าจะเป็นคำศัพท์อะไรนะคะ ค่ะคำศัพท์คำว่าใบโบกนั่นเองนะคะใบโบกนะคะจะมีงาตรงนี้ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า อะไรเอ่ยอ่านักเรียนลองสังเกตช้างตัวนี้สิคะว่าน่าจะมีชื่อว่าอะไร มีชื่อว่าใบบัวนั่นเองนะคะใบบัวนะคะจะแตกต่างจากใบโบกก็คือใบบัวนะคะจะไม่มีงานั่นเองค่ะ มา มี ดู ไม่ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องใบโบกใบบัวไปแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด บทที่หนึ่งในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ทักษะภาษาเล่มหนึ่งหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนอ่านคำตามภาพนะคะ ข้อที่สอง พอนักเรียนอ่านคำตามภาพในข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่สองโดยการโยงเส้นคำให้ตรงกับอวัยวะของช้างนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ ค่ะคำว่าตา นักเรียนก็โยงเส้นไปหาที่ดวงตาของช้างนั่นเองค่ะ ข้อที่สามอ่านคำตามภาพ ข้อที่สี่ พอนักเรียนอ่านคำตามภาพเสร็จแล้วให้นักเรียนทำข้อที่สี่โยงคำกับภาพนะคะ มีคำมาให้และให้นักเรียนโยงให้ตรงกับ ภาพนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้าโยงคำกับภาพเช่นเดียวกันนะคะ มีคำมาให้และให้นักเรียนนะคะ โยงคำให้ตรงกับภาพให้ตรงกับอวัยวะของช้างนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้กันพอเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ